สวัสดีวันที่ 4 ค่ะทุกคน วันนี้เราไป Phillip Island กัน ตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปนะคะ นี่วิวสวยมาก ตื่นเต้นมากเลย เราก็ไม่เคยไป Phillip Island เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะไป ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง พ่อหลับไปแล้วหนึ่ง Good night จ้า อันนี้เรามา stop ที่แรกนะคะ เรียกว่าซันริโมเป็นทางก่อนที่จะขึ้นสะพานข้ามไปเกาะฟิลิปนะคะ มันก็จะมีนก มีที่จอดรถ มีย่านช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวทะเล นี่นะคะ เราข้ามสะพานไปอ่ะ ตรงนั้นก็จะเป็น Phillip Island ละ เป็นเกาะฟิลิปละ ตอนนี้เรามาถึง Churchill Island หรือว่า Churchill Farm นะคะ เราจะมาดูน้องๆ น้องม้า น้องแกะ น้องแพะ น้องวัวนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรที่ฟาร์มบ้าง เราซื้อตั๋วเป็นแบบ Three Parks Part มานะคะ เราจองออนไลน์มาก่อน ก็เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้จะเป็นบ้านอ๋อ the name is MS House จะเป็นบ้าน
ISC 1872.
ของ farmer ประมาณแบบ 150 years ago 150 ปีก่อนนะคะ แบบวิถีชีวิตบ้านเขาเป็นยังไง คือบ้านสบายมาก บ้านหลังใหญ่มาก อันนี้จะเป็นขนแกะที่ตัดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เราลองมาจับขนแกะที่ตัดแล้วสถานีต่อไปนะคะก็คือไปดู working dog ก็คือหมาจะแบบเหมือนต้อนแกะเข้าคอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนในนิทานเลยอะ่ะ มันเป็นตื่นเต้นเด้อ
<laughs> อุ้ย
ฟาร์มสวยมากทุกคน คือตรงฟาร์มอ่ะ มันก็จะมีแบบเหมือนเป็นทะเลแล้วก็เป็นภูเขา Oh my gosh complete แล้วนะคะสำหรับทริปนี้ Oh boost boost energy boost boost <laughs> ตอนนี้เรามาเช็คอินที่โรงแรมแล้วนะคะ มันชื่อว่า Coachman Hotel มันก็จะมีห้องเป็นห้องสองชั้นเดี๋ยวเราโชว์ให้ดู แล้วก็เป็นห้องแบบชั้นเดียวข้างล่าง feel รีสอร์ทอะทุกคน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ ที่นั่งทำบาร์บีคิวเอยใด นี่ มีทีวี เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกินรองท้องก่อนที่จะไปดู Penguin Parade ร้านอยู่ริมทะเลนะคะ วิวดีมาก คิดว่าน่าจะกิน charcoal chicken คืออะไรไก่ย่างปะเออ นะ ภาษาไทยน่าจะเป็นไก่ย่าง ไปกันค่ะ เฉลยร้านนี้ไม่ใช่ charcoal chicken แต่เป็นร้านอาหารกรีก <laughs> แล้วก็ตอนแรกจะสั่ง skewer แต่ว่าต้องใช้เวลา 10 นาที ซึ่งเรามีเวลาน้อยมาก เพราะว่าเราจะสั่งไปกินในรถ เราก็เลยสั่งแต่เฟรนช์ฟรายมา เราถึง Penguin Parade แล้วค่ะทุกคน ฝนตกนะทุกคน เออ แล้วก็ไม่ได้เอาร่มกับชุดกันฝนอะไรมาเลย ก็เดี๋ยวรอชมนะคะว่าจะรอดไหมวันนี้ ตอนนี้กำลังต่อแถวเข้าไปข้างในนะคะ เมื่อเรามาดู Penguin Parade ในวันที่ฝนตกนะคะ พ่อไปไหนละ เรื่องราวเรื่องเล่าก็จะประมาณนี้ตลกมาก Excited?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Come see the penguin.
Yeah, lots of penguins. <gasps> Ooh. ตอนนี้เราอยู่ในช็อปของที่ระลึกอะไรอย่างนี้ น่ารักมาก เมื่อกี้ตรงทางออก ตรงซื้อของฝากเราได้ผ้าพันคอมา ผ้าพันคอเพนกวิน แล้วก็ตอนนี้แวะกินข้าวอยู่ร้าน Phillip House นะคะ เป็นแบบมีอาหารเวียดนามด้วย แล้วก็มีสเต็ก มีอะไรอย่างงี้ด้วย ใช่ อันนี้อยู่เกาะฟิลิป ใช่ นี่ so cute.
Morning วันที่ 5 ค่ะ ตายังบวมอยู่เลย ตื่นเช้ามาก็ต้องนั่งคาเฟ่ก่อนหิวนะคะ ตอนนี้อยู่ร้าน Phillip Island Coffee and Coffee Co ไปกัน กำลังจะเดินไปดูทะเลที่ Cowes นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ใน Cowes เฮ้ย รองเท้าเหมือนฉันเลย Same like my shoe. ตอนนี้เราอยู่ที่ Cowes Jetty นะคะ เป็นท่าเรือที่คาว ถ้าใครอยากดูน้องอุ๋งแบบแมวน้ำอย่างเงี้ย เราสามารถซื้อตั๋วแล้วก็มาขึ้นเรือตรงนี้ได้ แต่เราไม่ได้ไปนะคะวันนี้ แต่เราแค่มาเดินดูมาเดินเล่นเฉยๆ สถานีต่อไปมาดูโคอาล่าค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Koala Conservation Reserve อยากอุ้มโคอาล่าแต่ว่าไม่รู้ว่าจะซื้อตั๋วแยกได้ไหม เพราะตอนเราจองมาเราไม่ได้จองแบบขออุ้มมา ก็เดี๋ยวลองดูหน้างานว่าจะได้ไหมนะคะ ไปกันค่ะ ก็ต้องระวังงูด้วย เพราะว่าที่นี่มีงูอยู่ตามธรรมชาติ Our shy snake.
อ๋อระวังงูด้วยป่ะ
Hi. อย่าเสียงดังนะ นี่ก็อีกตัว ก็ถ้าทุกคนมาอย่าลืมเงย ดูบนต้นไม้นะคะ เพราะว่า เราก็ จะเห็นโคอาล่าอยู่บนต้นไม้อย่างนี้คือเดินไปเงยไปอะ ไปกันต่อค่ะทุกคน Chocolate Factory
Yeah. They make 400 kilos of chocolate every day.
เอ้า ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวที่โรงงานช็อกโกแลตนะคะ มันจะมีคาเฟ่อยู่เนาะ แล้วก็มาหาอะไรกิน